ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้แล้วนะครับในวันนี้ผมจะมาเพิ่มการ์ดแลนเข้าไปยังเครื่อง mini PC นะครับไอตัวนี้ผมมาทำเป็นpfSense นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาจาก Shopee เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมานะครับ เขาก็ใส่ในส่วนของ ที่ซับมาอย่างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระดาษแล้วก็ ยางนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีการกระแทกอยู่นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเข้าไป ที่เครื่อง mini PC ของเรานะครับ เครื่องนี้ผมมาทำเป็น pfSense นะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ โดยเมื่อก่อนนะครับ ผมเคยใช้ ที่เป็น การ์ด อินเทอร์เน็ตที่เป็นของTP-Link นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ถอดมันออกไปใส่ที่เครื่อง ก็อยู่ที่เครื่อง Proxmox นะครับ ตอนนี้การ์ดเก่านะครับ ก็คือมันเป็นขาที่เป็น low profile นะครับ ก็เลยเอาไป ซื้อมาแล้วผมคิดว่ามันไปใส่ไอ้เจ้าตัว Proxmox ผมไม่ได้แน่เลยก็เลย เปลี่ยนมาเป็น ใส่เครื่องที่มาทำเป็นpfSense ดีกว่านะครับ ก็เลยจะมาเพิ่มเข้าไปยังเครื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไม่ได้นะครับ จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ทาง Shopee เขา โอนสินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ยอมรับสินค้านะครับ แล้วก็เขาได้ทำการชำระเงินไปแล้วให้กับผู้ขายแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ต่อประกันสินค้าด้วยนะครับ ไม่ได้มีรีวิวเพราะว่าช่วงที่ผมซื้อมาก็ ไม่มีเวลาที่จะมาเปิดเครื่องเพื่อทดสอบการ์ดดูนะครับ มันจะเป็น PCI X1 นะครับ ก็มาใส่ที่เครื่องนี้เดียว3040 นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ใครที่เห็นผมทำแลบในหลายๆแลบแล้วก็คลิปที่ทำสอนติดตั้ง pfSense MikroTik อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าเครื่องนี้นะครับ รวมทั้ง Proxmox ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบเข้าไปเลยนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระไม่มีความรู้นะครับ ใส่ได้ไหมเอ่ย ใส่ไม่ได้ มันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เหมือนว่า บอร์ดของเราอ่ะมันจะถอยหลังออกมานะครับทำให้ มันไม่สามารถล็อกได้ลงร่องฟันมันเหลื่อมกันอยู่นะครับ ผมจะต้องพยายามทำให้มันลงให้ได้ ถ้าไม่ได้จริงๆ เราก็จะต้องแกะในส่วนของ ขาของมันออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ยัดใส่จนได้ <laughs> แต่ผมใส่ที่PCI X1 ไม่ได้นะครับ ก็เลยจับไปใส่ PCI X16 ที่เป็นช่องที่เราจะรู้ดีกันนะครับ ว่าเราจะใส่ในส่วนของการ์ดจอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็ใส่ร่วมกันได้นะครับ ก็ใส่ไปโหลด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ว่ามันจะ โอเค ใช้ได้ไม่ได้นะครับ เสียบสายไฟ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นว่า pfSense ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการ์ดที่ผมใส่เข้าไปมันจะออนไลน์ไหมนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนว่ามีการ์ดขึ้นมา2ใบนะครับเดี๋ยวเราขอดูการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ1โอเค ตามนี้นะครับ RE0 นะครับเพื่อนจะเห็นว่าในส่วนของ RE0 นะครับอันนี้จะเป็น เขาให้เป็นของ D-Link นะครับ D-Link ไอตัวเนี้ยมันคือการ์ดที่ผมซื้อมานะครับจาก Shopee มันเป็นมือสองนะครับก็มาเปิดแล้วก็ใช้งานได้นะครับส่วน RE1 นะครับอันนี้จะเป็นที่เป็น LAN on board มากับบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ก็สรุปว่ามันขึ้นมาให้เราเห็นก็คือมันทำงานนั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมก็ไม่ต้องเคลมสินค้าจาก Shopee นะครับอันเรื่องที่ผมกังวลใจก็คือว่า เราไม่ได้ เช็คสินค้านะครับหลังจากที่เรารับสินค้ามาแล้วนะครับจน Shopee เขา อนุมัตินำ จ่ายเงินให้กับผู้ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการประกันก็ไม่ได้อยู่ใน Shopee แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับมา ทำคลิปสำหรับใส่การ์ดจาก Shopee ดูว่ามันได้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับผมตะกี้วันนี้ก็ลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ